ชีวิตของมนุษย์เนี่ยบางทีก็ตื่นขึ้นมาเพื่อแสวงหาความสำเร็จให้กับชีวิต อยากได้บ้านหลังใหญ่ อยากได้รถคันงาม อยากมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นดีขึ้น ชีวิตของมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ถ้าเราแสวงหาความสุข แสวงหาวัตถุ แสวงหาบ้านรถ หรือแม้แต่ตำแหน่ง แม้แต่คนที่ take care ดูแลเราด้วยความมีสติ มันมีคำคำหนึ่งก็คือคำว่า บางครั้งเราเฝ้าหาสิ่งที่ขาด แล้วบางครั้งเราก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนสิ่งที่มีนั้นหายไป หมายความว่าบางทีชีวิตของเราเนี่ยมันมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรามากมาย มีคนดีๆอยู่รอบข้างร่างกายเรามากมายเลย แต่บางทีเรารู้สึกว่าไม่พอใจ วันนี้เนี่ยจึงอยากให้ทุกคนอยู่กับความพอดี คำว่าความพอดีหมายความว่ายังไง ความพอดีสำหรับแต่ละคนไม่เท่ากัน เราก็ต้องหาให้ได้ว่าความพอดีสำหรับเรามันคือเท่าไหร่ มันคืออย่างไร เพราะบางคนเนี่ยสุขสุขมากเกินไป ทุกข์กับทุกข์เกินจริง เพราะฉะนั้นมองหารอบๆตัวเถอะ เรายังมีครอบครัว เรายังมีพ่อแม่บ้านหลังเล็กๆ แต่บางทีเป็นบ้านที่อบอุ่นก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสอยู่ที่ความพอดีของชีวิตเรา แล้วเราจะมีความสุขกับการแสวงหาความสำเร็จของชีวิต